สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เช้าวันจันทร์นะคะ พอดีวันนี้ผมมีเวลานิดนึงค่ะ หยุดครึ่งวันนะคะ นี่ค่ะ อากาศที่เบลเยียมเริ่มจะหนาวแล้วนะคะทุกคน ก่อนที่ผมจะเก็บมะกรูดเข้าไปในบ้าน ผมก็จะทำการแยกต้นก่อนนะคะ เพราะว่ามีอยู่2ต้นในกระถางนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปตั้งแต่แรกๆที่ผมทำคลิปสำหรับการบำรุงและดูแลต้นมะกรูดนะคะ ว่าต้นเขาจะอยู่ในลักษณะไหนแล้วตอนนี้ต้นเขาแบบเป็นยังไงนะคะ ก็คือความแตกต่างก็คือดีมากค่ะ ก็คือใส่ไข่ตั้งแต่ต้นฤดูการปลูกคลิปแรกๆ ที่ปุ่มได้เอาไข่ฝังไว้ในดิน แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็มาถึงนี่ก็จะปลายฤดูการปลูกที่เบลเยียมแล้วนะคะ ก็ฤดูการปลูกนี่สั้นๆนะคะ 3-4 เดือนประมาณนี้ค่ะ 2-3 เดือนประมาณนี้ ฤดูการปลูก นอกนั้นก็จะเป็นฤดูฝนแล้วก็หนาว หนาวกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ผมก็เก็บไปทำกับข้าวกินตลอดนะคะทุกคน เก็บไปใส่ทอดมันมั่ง เก็บไปนี่นะคะ ดูใบค่ะ ปีนี้รู้สึกว่าทดลองนี่โอเคค่ะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าข้างบ้านนี่เขาทำก่อสร้างนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือเขาแตกยอดใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นมะกรูดที่ปลูกจากเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ เป็นมะกรูดที่ปลูกจากเมล็ด เพราะว่าผมได้ซื้อต้นมานะคะ ก็คือไม่ได้เพาะเองอะค่ะ ซื้อต้นมาเล็กๆประมาณสูงประมาณสูงแล้วต้นริ้วๆประมาณ 50 เซนอะไรอย่างนี้ค่ะ อยู่ในกระถางมี2ต้นนะคะ นี่ค่ะก็คือที่ผมจะทำนะคะ อันนี้ก็คือจะรองก้นกระถางด้วย ก็เหมือนทุกคลิปที่ผมทำให้ดูนะคะ รองก้นกระถางด้วยขยะเปียกนะคะ อันนี้ก็คือเศษก้านดอกไม้ที่ผมซื้อมาแล้วก็ตัด แล้วก็มารองกระถางนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ สิ่งที่ผมจะรองกระถางอีกนะคะ นี่ค่ะ ก็คือขยะเปียกในบ้านนะคะ ผมก็จะเทใส่กล่อง นี่ค่ะ เทใส่กล่องอย่างนี้ไว้ทุกวัน ก็จะไปใส่ถังปุ๋ยหมัก ก็จะไปใส่ถังปุ๋ยหมักนะคะ ปิดฝาแล้วก็เทใส่กล่องไว้ในบ้าน นี่ค่ะ ถ้าไม่ได้ปลูกพืชปลูกผักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปเทใส่ถังปุ๋ยหมักนะคะ แล้วนี่ก็เป็นดินในสวนนะคะ ที่ผมขุดมาตะกี้นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็คือเปลือกไข่นะคะ ก็จะขยี้ขยำขยำใส่ไปด้วย เพราะว่าเขามีแคลเซียมเยอะนะคะ ที่พืชต้องการเช่นกันค่ะ ก็จะช่วยทำให้ดินไม่แน่นเกินนะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นดินเพาะนะคะ ดินสำหรับเพาะต้นไม้ ผมก็จะผสมเข้าไปในดินนี้ด้วยเพื่อเพิ่มอาหารให้พืชนะคะ เพื่อเพิ่มอาหารในดินให้พืช แล้วก็เพื่อให้ดินไม่แน่นเกินเช่นกันค่ะ เพราะว่าเขามีเมล็ด นี่ค่ะ เมล็ดขาวๆนี่ เดี๋ยวผมจะผสมดินนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะขยำไข่ให้ จะขยำไข่ให้ได้เล็กที่สุดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผมก็ได้ขยำไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ก็จะใส่ผสมดินลงไปค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วผมก็จะเอาขยะเปียกนะคะ ที่ผมใช้ในครัวเรือน นี่ค่ะ ยัดเข้าไปเลยค่ะ จะมีทั้งเศษอาหาร เศษ นี่ค่ะ ก็คือแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ แล้วทีนี้ผมก็จะเติมดินนะคะทุกคน จะเติมดินเข้าไป ประมาณสัก ให้เขาทับถมเศษขยะนี้ประมาณสัก 2-3 เซนติเมตรนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการ แยกต้นมะกรูดกันเลยค่ะ หนักมากเลยค่ะ บุ๋มก็จะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ก็จะทำการกดกระถางก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้สะดวกในการดึงต้นมะกรูดออกมานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ดูรากเขาเยอะมากเลยนะคะทุกคน ผมก็จะใช้วิธีการดึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้วิธีการดึงผ่าตัดนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พยายาม อย่าให้รากเขาบอบช้ำเยอะเกินไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเอาใส่กระถางเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเอาดินใส่เลยนะคะทุกคน เศษอาหารเปียกที่เราใส่ลงไป เวลาเรารดน้ำไปอาทิตย์2อาทิตย์อะไรเงี้ยเขาก็จะเน่านะคะ เขาก็จะเกิดอาการเน่าเปื่อย แล้วเขาก็จะเป็นอาหารให้พืชเราต่อไปค่ะ พอดินเขายุบลงเราก็ค่อยเพิ่มดินเข้าไปอีกนะคะทุกคน ผมจะทำอย่างนี้ตลอดค่ะ เพราะว่าเวลาอาหารเปียกยุบตัวลง ดินเขาก็จะลดลงนะคะ แล้วเราก็เพิ่มดินขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกระถางนี้บุ๋มก็จะทำเช่นกันนะคะ ก็จะใส่ขยะเปียกลงไปก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขยะเปียกในบ้าน นี่นะคะ ผมใส่ขยะเปียกลงไปแล้วค่ะ ก็คือเช่นกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ผมก็จะใส่ดินที่ผมผสมกันไว้เข้าไปนะคะ ประมาณ 2 หรือ 3 เซนติเมตร นี่ค่ะ นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ต้นมะกรูดของเราลงไปเลยนะคะ สูงเกิน ถ้าสูงเกินแล้วก็ ถ้าเขาสูงเกินเราก็บีบตรง เอาดินตรงใต้โคนเขาออกนิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็โอเคพอดีแล้ว นี่ค่ะ ถ้าพอดีแล้วเราก็มาทำการเอาดินใส่เลยนะคะ แล้วก็กดให้เขาแน่นๆนิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระถางนี้โอเคแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะยกไว้ตรงนี้ก่อน นี่กระถางนี้ผมก็จะกดให้เขาแน่นๆ แล้วก็เพิ่มดิน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ช่วงนี้อากาศหนาวผมก็จะไม่รดน้ำเยอะนะคะ เอาแค่พอชุ่มๆก็พอ นี่นะคะ ที่บ้านผมมีเปลือกไข่เยอะ เพราะว่าเวลากินไข่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเก็บเปลือกไข่ไว้ตลอดนะคะทุกคน ก็จะขยำขยำ แล้วก็โรยข้างหน้านี้ไปค่ะ นี่ค่ะ เปลือกไข่ที่ผมได้ตากแดดไว้นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นการเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะมาทำการรดน้ำนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่บุ๋มผสมกันไว้นะคะ ก็คือเป็นน้ำที่ เป็นน้ำฝนแล้วก็ น้ำหมักเศษอาหาร ในครัวเรือนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ผมก็จะ หมักไว้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ